สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดอีกแล้วนะครับผม มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกกันเลยนะครับ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ โฉนดเป็นนส4จด้วยนะครับ บ้านชั้นเดียวเนื้อที่ 100 ตารางวานะครับผม พิกัดอยู่ อำเภอหนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่น ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ และ 1 ห้องครัวนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยหน้าบ้านและหลังบ้านด้วยนะครับ มีพื้นที่เหลือไว้ใช้ เจ้าของขายเองนะครับ หลังนี้สาเหตุที่ขายเจ้าของบอกว่าย้ายไปอยู่ที่โคราชนะครับ ไม่ค่อยได้กลับไปดู นะครับผม ตัวที่ดินเข้าซอยข้างโรงเรียนโพนสว่างนะครับ ครับผมสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรและ ID Line ของเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับผมไม่ใช่เจ้าของโดยตรงนะครับ นี่ครับเบอร์โทรเจ้าของคลิปที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรและรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ